หลังจากการเสียชีวิตของโอซามาบินลาเดนผู้นำเครือข่ายอัลไกดาแล้ว ต่อจากนี้ไปสหรัฐจะเดินหน้านโยบายต่างประเทศที่มีต่อตะวันออกกลาง รวมถึงในเอเชียอย่างไร ไปติดตามการวิเคราะห์จากคุณกวีจงกิจถาวร บรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ The Nation ค่ะ คุณกวีคะหลังจากการเสียชีวิตของโอซามาบินลาเดนแล้ว นักวิเคราะห์หลายฝ่ายก็มองว่าสหรัฐเนี่ยน่าจะเปลี่ยนท่าทีนโยบายต่างประเทศแล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วนโยบายต่างประเทศของสหรัฐที่มีต่อตะวันออกกลางเนี่ยจะลดน้อยลงไปไหมหรือว่าจะยิ่งเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมคิดว่านโยบายต่างประเทศของสหรัฐต่อตะวันออกกลางจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าการเอาชนะบินลาเดนคราวนี้โดยการสังหารเนี่ยทำให้คะแนนนิยมของโอบามานะครับภายในบริบทการเมืองสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากนะครับ แต่คะแนนนิยมนี้จะอยู่ไม่ถาวรนะก่อนหน้านี้ต้องเข้าใจก่อนว่าพรรค
ค่ะ
ของเดโมแครตเนี่ยไม่เคยมีเรียกว่าชื่อเสียงในด้านการดำเนินนโยบายต่างประเทศหรือทางด้านความมั่นคง ฉะนั้นการที่ประธานาธิบดีบารักโอบามาตัดสินใจสังหารบินลาเดนเนี่ยทำให้คะแนนนิยมสูงขึ้น ก็เลยทำให้มีปัจจัยที่มาส่งเสริมว่าจำเป็นที่จะต้องหันมาแก้ไขข้อพิพาทต่างๆ ในตะวันออกกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อพิพาทระหว่างอิสราเอลนะครับกับปาเลสไตน์ซึ่งก็มีการเสนอนโยบายออกมาแล้วว่าให้ใช้เส้นเขตแดนนะครับของปี
ค่ะ
1947 ซึ่งเริ่มต้น ของปัญหาข้อพิพาทนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่อิสราเอลไม่พอใจเท่าไหร่เพราะตอนนี้เนี่ยในดินแดนซึ่งทางอิสราเอลได้มาเนี่ยมีการสร้างหมู่บ้านสำหรับชาวอิสราเอลตั้ง 300,000 กว่าคน ฉะนั้นมันเป็นปัญหาแต่คราวนี้เนี่ยประธานาธิบดีโอบามาต้องการให้เห็นสันติภาพในตะวันออกกลางจริงๆ เพราะว่ามีปัจจัยที่เป็นเขาเรียกว่า game changing environment ที่จะเปลี่ยนการเล่นเกมนะครับจะแสดงให้เห็นว่าอเมริกาเนี่ยมีทัศนคติที่แข็งกร้าวต่ออิสราเอลมากขึ้น
ค่ะ
ส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยอียิปต์ก็ดีอัลจีเรียก็ดีประเทศตูนิเซียก็ดี เป็นประเทศซึ่งทางสหรัฐเนี่ยให้ความส่งเสริมทางด้านประชาธิปไตย ส่วนประเทศที่ถัดเข้ามาอีกอย่างเช่นประเทศบาเรน ประเทศกาตาร์ซึ่งมีระบบกษัตริย์เนี่ยก็จะให้การส่งเสริมนะครับแต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เพราะเห็นว่าบางรัฐบาลเนี่ยไม่ได้สนับสนุนอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียแต่ก็
ค่ะ
ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับจะเห็นว่าประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยหันมาเล่นนโยบายต่างประเทศด้วยตัวเองนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่ตะวันออกกลางนะครับหันไปทางแอตแลนติกนะครับไปทางไอร์แลนด์แล้วก็อังกฤษและภูมิภาคของยุโรปด้วยที่ให้ความสำคัญเพราะว่าอเมริกานี่ถือว่ามีพันธมิตรที่เก่าแก่และเก่าเกิดที่สุดก็คือประเทศอังกฤษ
ค่ะ ถามถึงอัฟกานิสถานนิดนึงค่ะว่าที่คุณกวีบอกว่านโยบายต่างประเทศจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเนี่ยอย่างในอัฟกานิสถานนี่มันจะปรับเปลี่ยนรูปแบบไปยังไงในเมื่อโอบามาเนี่ยก็บอกว่า จะถอนทหารละ
ออกการถอนทหารเนี่ยเป็นนโยบายหนึ่งของประธานาธิบดีโอบามาและจำเป็นต้องถอนพระสัญญาและกลางปีหน้านะครับสิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องทำก็คือว่าจะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยระหว่างสหรัฐกับปากีสถานมีผลต่ออัฟกานิสถานแต่ต้องเข้าใจนะครับอัฟกานิสถานน่ะประธานาธิบดีคาไซเนี่ยเป็นนักการเมืองตัวยงนะครับเติบโตในอเมริกาแล้วก็ชอบเล่นการเมืองทั้งปากีสถานและอินเดียตอนนี้ทางปากีสถานเนี่ยไม่พอใจที่ว่าคาไซเนี่ยเข้าข้างอินเดียมากแล้วก็ทางอเมริกาเองก็ไม่พอใจปากีสถานที่หลังจากมีข่าวออกมาว่าบินลาเดนเนี่ยไปกกตัวอยู่ตั้ง
ค่ะ ค่ะ
5 ปีกว่าและยังมีพรรคพวกของอัลไคดาเนี่ยที่อาศัยอยู่ในปากีสถานแถวทางเหนือวาริสถานเนี่ยฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องเข้ามาจัดการในเรื่องทวิภาคีระหว่างปากีสถานกับสหรัฐให้ดีนะครับ
คุณกวีคะที่โอบามาเนี่ยพูดตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนะคะว่าจะหันมาทางเอเชียมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในช่วงปลายปีนี้ก็จะเดินทางมาที่อินโดนีเซียที่บาหลีนะคะมาประชุม East Asia Summit ด้วยนโยบายต่างประเทศที่มีต่อเอเชียเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงเข้มข้นมากยิ่งขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับนโยบายของโอบามาต่อเอเชียเนี่ยมีความเข้มข้นอยู่แล้วเพราะว่าโอบามามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับอินโดนีเซียเคยไปเยือนอินโดนีเซียมาแล้วใช่ไหมครับและตอนนี้จะมาเพื่อประชุมเขาเรียกว่าสุดยอดเอเชียตะวันออกเป็นการประชุมที่สำคัญมากแล้วก็อเมริกาเนี่ยให้ความสำคัญต่อการประชุมนี้มากฉะนั้นโอบามาจะมาแน่ๆนะครับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนในวันที่ 17 18 19นะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ต้องไปประชุมหลายแห่งมีทั้งเอเปกผู้นำประชุมสุดยอดที่ฮอนโนลูลูแล้วก็ประชุมผู้นำของ
ค่ะ ค่ะ
G20 ที่เมืองคานนะครับซึ่งเป็นเมืองตากอากาศทั้ง
ค่ะ
3 ฉะนั้นเนี่ยสหรัฐต้องการให้ความสำคัญทางด้านภูมิภาคเอเชียเพราะว่าถือว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยต้องเข้ามาหาเพราะว่าจีนเนี่ยกำลังมาแรงนะครับเศรษฐกิจก็ดีอำนาจบารมีทางการเมืองเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงมากฉะนั้นการที่เข้ามาในภูมิภาคนี้ก็เพื่อเพิ่มผลักดันให้มีความร่วมมือกันเพื่อที่จะต้านกระแสของจีนให้มากขึ้นซึ่งประเด็นนี้จีนก็ทราบดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นจะเห็นว่าสหรัฐเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยส่งเสริมทวิภาคีกับสมาชิกในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์มากขึ้น
ไหนๆก็มาอินโดนีเซียแล้วมีโอกาสจะแวะมาเมืองไทยสักทีไหมคะ
ผมคิดว่ามีแล้วก็ต้องดูการเมืองหลังเลือกตั้งคราวนี้ก่อนว่าได้ใครมาเป็นรัฐบาลแต่ผมคิดว่าใครมาเป็นรัฐบาลเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าหลังการเลือกตั้งแล้วการเมืองเรานิ่งไหมและถ้าการเมืองนิ่งเศรษฐกิจมีความต่อเนื่องเนี่ยใครๆก็อยากมาเมืองไทยรวมทั้งประธานาธิบดีโอบามาและการเมืองมาเมืองไทยครั้งนี้สำคัญเพราะว่าเป็นการฟื้นฟูความสัมพันธ์พันธมิตร
ค่ะ
178 ปีระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐไม่ได้ให้ความสนใจกับพันธมิตรอันแท้จริงพันแท้ระหว่างไทยกับสหรัฐเลยไปให้ความสนใจของบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ
ค่ะ
North East Asia ก็คือญี่ปุ่นกับเกาหลีแล้วก็มาที่ใต้ก็คือออสเตรเลียส่วนไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยไม่มีใครเหลียวแลเลย
ค่ะ